สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้เฮากับพักแรมนะครับเสียงอีสานอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เฮากับสิพาไปเบิงสถานที่พักแรมนะครับเป็นโรงแรมส่วนตัวของเฮานะครับเนาะแม่
จ้า อยู่แบบ family จ้ะ
เนาะอยู่แบบครอบครัวนะครับอบอุ่น
อ่ะอยู่แบบอยู่แบบครอบครัวอบอุ่นค่ะ
เออ เปิดก็คือนอนในเบิดวง
แม่นค่ะ
โอเคไปหาไปเบิง
ปะค่ะ
เอาคือมีพระบ่ ปลอดภัยเป็นบอมนี่เรารู้สึกปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยสุดๆค่ะ
ไปยังยัง
ประหยัดยังเลยค่ะ
ใส่ห้องนอนแม่นะ
อ๋อเดินมาเลยค่ะแบบว่า สถานที่แบบเตียงนุ่มๆนะคะแล้วก็ ไม่อยากพูดค่ะไม่อยากจะพูดนะคะก็แบบอยากมานอนพักด้วยกับเรา
ใส่เตียงนะ
<laughs> นี่ค่ะเตียงของอ่าแม่ออนา
นี่ คือว่านุ่มแต่มันก็ โอ้ มันนุ่มจังได โอ้ยอันนี้เตียงท่องเที่ยวนะครับ
เอ้ย
ปาดนุ่มแฮง
พระเอก